ได้แล้ว แพนเค้กอาหารเช้า คู่กับกาแฟดำ แพนเค้กกับกาแฟดำ เมนูหลักของแม่ตุ๊ก ทุกคนลองทำทานดูนะคะ อร่อยนะ อยู่ท้องด้วย กินข้าวอีกทีเที่ยงบ่าย นี่จ้า แพนเค้ก วันนี้ทำเป็นรูปหัวใจ ทำให้ดูก็เลยทำเป็นรูปหัวใจจ้ะ นี่จ้ะ ทำเป็นรูปหัวใจ น้ำผึ้ง ราดแพนเค้ก กินกับกาแฟดำ อาหารเช้าจ้า แพนเค้ก กับกาแฟดำ สวัสดีจ้า เช้าเช้า เช้าเช้าวันเสาร์ กินกาแฟดำกับแม่ตุ๊กจ้า กาแฟดำ กับแพนเค้ก เป็นอาหารเช้าทำง่ายๆ กินอยู่หน้าครัวเลย <laughs> กินกาแฟดำ ก็แพนเค้ก ราดด้วยน้ำผึ้ง เป็นอาหารเช้าจ้ะ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะทำกับข้าว ทำกับข้าว ให้กับครอบครัว ให้กับครอบครัวจ้ะ คนอื่นเขาก็ พ่อกับตันเขาก็จะกินข้าว น้องกัปตันก็จะกินข้าว ส่วนแม่ตุ๊กก็จะกิน กาแฟดำกับแพนเค้ก ทำเอง <laughs> ทำง่ายๆค่ะ วิธีทำแพนเค้กวันนี้เอามาฝากกัน ดูในคลิปนะจ๊ะ ดูให้จบนะจ๊ะ แล้วจะรู้ว่าไม่ยุ่งยากเลยทำแพนเค้ก เช้าวันเสาร์ เช้าเช้าวันเสาร์จ้า ไม่ทุก แต่จะทำ กับข้าว ไว้ให้ คนในครอบครัวกินก่อน เพราะเขาไม่กินอาหารเช้าแบบนี้ เขากินข้าวกันเลย อิ่มแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองทำทานดูก็เป็นอาหารเช้าตอนเช้า กินกับกาแฟ ถ้าใครคนไหนที่ชอบ กินกาแฟเป็นอาหารหลักตอนเช้าก็มีกับแกล้มด้วยแพนเค้ก แพนเค้กทำง่ายๆ ดูในคลิปเลย ง่ายจริงๆ ไม่ยุ่งยาก ใช้แป้งสำเร็จก็ได้ ทอดด้วยน้ำมันหรือเนย แป๊บเดียว อาหารเช้า บางคนเขาก็ไม่กินไข่ดาวเนาะ อย่างแม่ตุ๊กนี่ไม่ชอบกินเลยไข่ดาว ลองทำทานดูนะคะ เฮ็ดกินเบิ้งเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดกินเบิ้งเด้อจ้า จ้า นี่คือส่วนผสมเราจะทำแพนเค้กกันนะจ๊ะ จะทำแพนเค้กกินตอนเช้ากับกาแฟ กินกับกับกาแฟดำ แพนเค้กราดด้วยน้ำผึ้งกินกับกาแฟดำ ก็จะมีแป้ง แป้งนี้สองร้อยมลนะจ๊ะ เราใช้แป้งสำเร็จนะจ๊ะ จะได้ง่ายๆ แป้งสำเร็จแล้วก็ จะมีนมสดอีกสองร้อยมล แล้วก็ไข่อีกหนึ่งฟอง เทใส่เลยจ้า เททั้งสองอย่างรวมกันเลยนะ ไข่เราก็เอาหมดเลยนะคะ ทั้งไข่ขาวไข่แดง แล้วเราก็ตี ตีแป้งกับส่วนผสมให้เข้ากัน เขาจะใช้เครื่องตีแป้งนะจ๊ะ ใครมีตะกร้อก็ตี แต่นี้แม่ตุ๊กจะทำสูตรง่ายๆ สูตรง่ายๆ ตามบ้านเราก็ทำได้ ถ้าเราไม่มีเครื่องตีหรือว่าเครื่องตีไข่ เราก็ใช้ส้อมจ้ะ ตีให้เข้ากัน หอมหอม หอมแป้ง กับนมสด ตีให้เนียนเลยนะจ๊ะ ตีให้เนียนเลยพี่น้อง ตีให้แป้งกับนมแล้วก็ไข่ให้เข้ากัน ตีให้เนียนๆ อันนี้เราใช้สูตรตามมีตามเกิด <laughs> อันนี้คือสาธิตสูตรที่แบบตามบ้านนอกหรือว่าบ้านเราไม่มีอุปกรณ์ จะทำให้ดูให้รู้ว่าเราไม่มีอุปกรณ์มากมาย เราก็ทำอาหารเช้า ได้ง่ายๆ ทำแพนเค้กกินกับกาแฟ กาแฟ สำเร็จกาแฟชง กาแฟดำ สำหรับแม่ตุ๊กกินกาแฟดำนะคะ ทำแพนเค้กราดด้วยน้ำผึ้ง กินกับกาแฟดำ ตอนเช้าตอนมันไม่ยากไม่ยุ่งยากเราทำกินตอนเช้าได้ กินเป็นอาหารเช้าได้เลยจ้ะ ตีตีเลยนะ ตีให้มันเข้ากันดีๆ เพราะเราไม่มีเครื่องตีไข่ ตะกร้อตีไข่ แต่ที่จริงมี มีจ้ะ แต่ว่าแม่ตุ๊กไม่ไม่เอามาตี จะใช้ส้อมตีให้ให้รู้ว่าเรา ถ้าบ้านไหนเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อม เราก็สามารถทำเมนูนี้ได้ เมนูอาหารเช้านี้ได้ อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่า ส้อมเนาะ มันไม่ใช่เครื่องตีไข่ นี่จ้า ประมาณนี้เลย เรียบร้อยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยเมนู นี้เราจะไป ทอดกันจ้ะ ทอดด้วยเนย ถ้าทอดด้วยเนยก็ได้ ทอดด้วยกับน้ำมันเราก็ได้นะจ๊ะ แต่วันนี้แม่ตุ๊กจะทำ ทอดด้วยน้ำมันจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า อาหารเช้าง่ายๆ แพนเค้กกับกาแฟดำ ได้แล้วจ้า แพนเค้กอาหารเช้าของเรา ทำง่ายๆ กินกับกาแฟดำ หมุนไปเรื่อยๆ
เขาก็ลงทีเดียวกันหมดนั่นแหละ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม แพนเค้กราดน้ำผึ้ง มาจ้ะ